เอฟเฟกต์เหรอ
เราจะไปเจอพวกพวกฝรั่งไหมของเราเนี่ย
ไม่ยากผมว่ายาก
เจอไหม
อ่าแล้วแต่เขาเขาจะมาจอยเซิร์ฟเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ของเราเป็นเซิร์ฟอะไรวะ
เอเชีย
เอเชียปะ
เอเชีย
คุณบอสเอาระเบิดมาบ้าง
อ่า
แต่เรายังไม่เรา แต่เราเราไม่เจอพวก พวกญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ไม่เจอครับไม่เจอนิฮงโก
ไม่เจอ ไม่เจอใครปาระเบิดอ่ะ อ๋อมันปา
มีโอ้โห
ไปดีโวชั่น
หน้าผมเห็นละ พอแตก เข้าเนื้อนัดเดียว เข้าเนื้อนัดเดียว สี่สิบห้า
คุณมอสผมยังไม่เข้าผม
โดนไปอีกสี่สิบห้า
ชาร์จ
บอกกูทียิงกันตรงไหนโอ้โห
เห็นยังเห็นยังคริส
ดูนะ
เฮีย อยู่ข้างหน้า
อยู่ไหนต้องผมลงล่าง
โอ้โห
ก็แตกก็แตกเข้าเนื้อ
สวยสวยสวย
คริสประตู
น็อกหนึ่ง
ประตูกูคริส บาย
หนึ่ง
สวย แต่ไปทำ
ยาว
quest finish เขาโดนเขา finish
ๆคริส
อย่างเฮียเลย
เฮียเมื่อกี้ อยากให้โต้เปิดประตูให้บ้างเลยอะแม่งโดน finish อยู่อะคริสประตู
น็อกหนึ่ง
แล้วคุณบอสวิ่งหายไปเลยอะ
เปิดที่ มันหนีไปปั๊มยาเขาอะ
My squad is my family.
จริงเหรอ My quad in my family จริงเหรอ
ฮะ กูแฟมเมื่อกี้อะกู
จริงเหรอ มึงพูดอะไรออกมา
กูแฟม คุณบอสก็ไม่แฟมกับกูอะ
เขาไม่ได้อยู่ใน family เรา เขาคือใครก็ไม่รู้
เขาไม่แฟมว่ะเมื่อกี้ กูแบบ คริส บาย ขึ้นขึ้นหน้าพวกเรา
เฮ้ยอะไรวะน่ะ บังเหรอ
วันนี้คิดว่าจะแชมป์บ้างไหมเนี่ย แต่มอส แต่มอสลงไหนครับ ฮัลโหล แต่มอส
สุดสายแน่เชื่อกูสุดสายแน่เชื่อ
ฮัลโหลมาแล้ว ฮะ
ไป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 ไกลๆเลยไปไกลๆเลยเนี่ย
ไหนวะน่ะ
อันนี้เหรอ
นี่ดิ
ไปไหนเนี่ย
ทันไหมเนี่ย
ไปไหน
ไม่
ไปนู้นก็ได้ไหม
ตะมอส
ไหนว่า
มี มีคนไหม
ไม่มี
ไม่มีก็เฮียน้ำบอมปะน้ำบอมน้ำบอมจะ
น้องปอน้องปอ
เล่นทำล็อกด้วยเหรอเราอ่ะ
พีเอเตอร์เมื่อกี้ภาพจำเลย วิงแมนวิงแมน วิงแมนเฮีย อุ้ย
ได้ยัง
เฮ้ยหุ่นยนต์ได้แล้ว
ได้
ว้าว
โอ้
โอ
ว้าว
้ เก็บหมดเลยเฮีย
อ๋อ ไหนว่า
Shotgun bolt here.
มันสีสีม่วงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
สีม่วงวัดสีม่วง
ใช่สีม่วงม่วงหลอย
บอมบอมอะ
Devotion here.
ไม่ปืนแล้วว่ะ
ตรงอะไร
ไม่ไม่ปืนหรอกตกตายแล้วอ่ะ
ดีวูชั่นเนี่ย
เวอร์ชันมีมันไม่อยากเล่นนะแม่งลั่นโคตรช้าเลย
ทำไมพื้นเป็นดินน้ำมันวะพื้นมันดูมันใหม่
ดินน้ำมันเหรอ
เจอสโคปสไนไหม คุณมอสเจออะไรบ้างน่ะ
ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์คิด เฮ้ย
A few more meters to the ring, and still a minute to go.
เป็นเซมันโก้
เราต้องไปแล้วอ่ะ
หาเกราะ
เฮ้ยกูเล่นเองเลย
วงบีบ
อยู่ใกล้ๆเอง
หาเกราะก่อน
ก็นู่นน่ะเกาะทายโต้งที่มันตีกัน เอา
อืม
เออ เออ What the fuck จี้เยอะจังวะ
Thirty seconds till ring closure. We are so close.
เฮ้ย เฮ้ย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 
ยิงว่าเขายิงว่า
ไปเนี่ย รถผม
เขายิงว่าเขายิงว่าเขายิงว่า
ไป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 
โอเค
มี
Light ammo here.
เฮ้ยมีคนยิง
มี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 
หนึ่งปืนลั่นเลยหนึ่งปืนลั่นเลย
ตรงตรงโอ้โหตรง zipline เลยตรง zipline
ลายเหรอไหนไหนไหนโอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
ด้านหน้าเลย โอ้โหนั่นน่ะ
กรอบม่วงกรอบม่วง
สามตัว
จะได้ระบบอะไรจังเลย
<laughs>
ถ้าต้องมาแล้วแหละ
ต้าไปเลยเปล่า
ถ้ายังอยู่นู่นเลยต้องเอ้ย
โอ้ยยิงกูมีคนยิงกู
ต้องบอกเลยว่าสามตี
อยู่นี่อ่ะ ยิงเลยแล้วกัน
เดี๋ยวผม ผมจะดักคน zipline เอาไม่ ไม่ลืมใส่เก็บเสียงอะเนี่ย
ยิงเฮียอะไรวะนะ
I've spotted an enemy.
มีคนอยู่นั่นไหนเห็นปะ
ถ้ากำลังมา เงียบ
หกสาม
พอแตก เดินไปสี่สิบเอ็ด
วสันต์หกสาม
ชื่อจีนยาวอย่างวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
I've spotted an enemy.
เห็นแล้ว
ไปเลยดีกว่ามั้ง
ไม่โดนเลยเลย อยู่ในสโมกไป
เปรี้ยเข้าให้ไม่โดน
เพิ่มความกดหนเฮ้ยโดนโดน damage โดน damage smoke โดน damage smoke
ได้ได้เห็นไหมเห็น
โดนไปสิบใช่ไหม
โดนไปสิบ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 
ไหมเดินเดินดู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 อยู่
ไปเลยไปเลย ผมส่งแบมบู
ผมชาร์จผมชาร์จมีคนมีคนอีก
ตรงนั้นน่ะมี
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อตัวหนึ่งไอไอตัวสแกนอะ
Tossing a grenade.
ไอสแกน โดนไปสี่สิบสาม อยู่หลังนี่เลย
ห้าสิบ
Throwing thermite.
ฝั่งนู้นอะ
นี่นี่ cover นี้ cover นี้
ไปแบมบูยัดเลยแบมบูยัดอยู่ ถ้าผมให้แบมบูยัด
ไป
From another squad.
ตีตีหลังเสือก โอ้ย ละลายเกาะหมดเลย
โอ้ shit man
โดนจี้กูโดนจี้พวกเราโดนจี้
เราจะโดนเราจะโดนอบหน้าอบหลัง เจ็บเจ็บเลยเจ็บเลย
โดนหัวโดนหัวแปดสิบหก
เข้าช้าดี
The enemy is here.
ไปเราต้องชาร์จฝั่งนั้นก่อน
ลองเลย
สวย ตรงเกาะแตก
มาเท้ามาเท้า เข้าไปสิบห้า
นัดเดียว
ตายเลย
สวย ฝั่งนู้น ระวังฝั่งนู้น
หาก่อน
Taking a moment to heal.
ทำให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมดูฝั่งนู้นให้
หมดแล้ว
ไม่รู้ตรงนี้ผมไอ้นี่ก่ออยู่
ดีดี
โดนเกาะแตก เกาะม่วงแตก มันใช้ปืนปืนชาร์จเอเนจีอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ชาร์จเอเนจีดิสไนชาร์จโดนไปสามสิบหก
ห้าสิบห้า ระเบิดตู้
เกาะม่วง
ห้าสิบห้ากล่องม่วงใช่
สามสิบห้าเอ้ยทำไมสามสามห้าเองอ่ะ
ไป
มันโดนตัววิงแมนไม่น่าสามห้านะ เกิดอะไรขึ้นวะ
โดนขาแบบ
เออน่าจะใช่ วิงแมนด้าน น่าจะเป็นตัวตัวแท้งนั่นแหละ
แกนนะเว้ย
ฮะมีมีคนจะอ้อมนะ
มันมีแก๊ส
มันถอยก่อนเดี๋ยว
ไป
ผมไม่มีระเบิดแล้วไปเอาระเบิดจากตัวนู้น
เดี๋ยวก่อนทุกคน
โอเคโอเคโอเค
เอาก่อน
สามเจ็ด
โอเค
ไม่มึงแมนแทนละ ทันหมดละ
มันบังกระสุนผมเนี่ย
ช่วยด้วย ลุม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 มันลุมมันลุม หลังคนนี้
เล่นก่อนไอ้สองถอยมาก่อน
ไอ้แก๊สเกาะเกือบแตกแต่ว่าผมต้องชาร์จเกาะก่อน
ก็แตกก็แตกขวา
เก้า
เต็มตุ่นต้าเลย
ครับ
เออไปสี่สิบห้า เข้ากรอบ โอ้โหเกือบแตกก่อแตกตัวหนึ่ง ไป
ไป
ยิงถังแก๊ส
อ้อมมันอ้อมมัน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 ไม่ได้อ้อมแต่มันหาระเบิดยัดดิเนี่ยนะรูแถวเนี้ย
เข้าเนื้อ น็อกหนึ่ง ผมเปลี่ยนเกาะจากในศพ
สิบสี่ แปด
ไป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  เกาะแตกอีกตัวหนึ่ง
อยู่ข้างอยู่ด้านบน
เตรียมยัดเลย
ผมหาระเบิดกัน อยู่ไหนวะ
ระเบิดไม่มีแล้วข้างหลังอะ
เกาะแตก
เจน
น็อกหนึ่ง เหลือตัวท้าย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ก็แตกแล้วก็แตกเข้าเนื้อ
<laughs> เตะอยู่ โอเค
มีคนกำลังมา
สวยมากทุกคน
ดีดีดี
มีคนกำลังมานะ
อ่า
ผม Phoenix ก่อน Phoenix Kit ก่อน มันมีชิวใหญ่บ้างไหมอ่ะขอมั่ง
มีเคยเห็น
เมื่อกี้นี่เอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเหลือสอง squad
เอา
เออวะ
เอาอะไรจะแชมป์แล้วเหรอ
Healing my wounds.
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เมื่อกี้ผมยิงก่อแตกเลยเลยยัดไป
มีระเบิด
นั่นอยู่น้ำตกปะ
โอเค
มี Phoenix นะเหลือหนึ่ง
ได้ครับ
ดีนะศพพวกนี้มัน มันอะไรเขาเรียกมันมีเกราะอยู่ข้างในแล้ว
Charge in the air. We're inside the ring.
แล้วผมเข้าไปรูทได้
เฮ้ยนี่คือจะได้ลงคลิปเลยเหรอไม่เอานา
ลงคลิป
ใช่
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เฮ้ยฮีชิว เก็บไว้สักสองอัน
วิงแมนนี่มันสุดยอดนี่สุดยอดในการเคาะเกราะ
อย่าลืมระเบิดนะครับทุกคน
วิงแมนสามนัดนี่คือ
วิ่งติดอะไรนี่
เออระเบิด ผมจะเก็บ med kit มาทำไมเยอะ
ขอบคุณครับ โอ้โห
เอาอีกไหม
ขอบคุณครับพอแล้ว
มันเยอะเกินอะผมหยิบมา
โอ้ผมมีชิวเล็กเยอะแยะเลย
เอ้ย
โอเค
หนึ่ง
อ่าหลังคาหนึ่ง
ชาร์จชาร์จ
ไม่มี
แอร์ดรอป
ชาร์จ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 ปื้อ
sniper
มัน zipline
ลอตเตอรี่
โอ้โหยิงไม่โดนเลย
ไม่ทำไมตัวมันกระตุกกระตุกวะ
พวกคุณยิงก็ยิงไปเลย
เก้าเจ็ด
มันมันมันไปเอามัน
นู่นเหรอ
zipline ไปเอาคาร์เบอร์ตาระวัง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
คาร์เบอร์ปะล่ะ
ไม่ถึงว่ะไกลเกินว่ะ
มันใช่คาร์เบอร์ด้วยป่ะ
เราต้องลงนะเราต้องลงนะวงต่อไปนู้นนะ
ไปหาที่เล่นก่อนด้านล่าง ลงแล้ว โอ้ยไม่ใช่ทางนี้ ไอ้ศูนย์ศูนย์วิ
เดินเข้ามาซอยศูนย์วิจัย
I hit somebody.
เกาะแตกไปเด้เกาะแตกไปอะไร ยิงหัว
I hit I hit somebody.
เฮ้ยมันหลบอยู่หลังเนี้ย
เต่าอะ
เลิฟอยากขอสักคนเพื่อ
อ่าบูโต มันมีที่คราฟของไหมจะคราฟ
อ่า
ชิลแบตเตอรี่
เฮ้ยมันมีชีล่า
น่าคือตัวเหี้ยวะ
ถ้ามันบวกกับที่อื่นอยู่หรือเปล่าหรือมันยิงต้าหรือยังไง
ไม่มันมันไม่ได้บวกมันยิงผม
มันอยู่นี่เลยเหี้ยใกล้ๆเลย
เราเช็คบ้านในบ้านก่อนว่ามันมีใครแอบอยู่หรือเปล่า
ที่บอกล่าสุดอะอยู่ตรงนั้นอะ ใกล้ๆเลยนี่
ใกล้ๆเลย
สองนี้ได้เนี่ย นี่นี่อยู่นี่นี่
เอากระจก
โอเค
นี่นี่ตรงตรงสะพานนี่ตรงสะพานนี่
ตั้งเข้ามา
สะพานทางขึ้นนี่
ผมผมกำลังหนีเพราะว่ามีคนกำลังอยู่ใกล้ผม ด้านบนด้านบนอันแน่แน่แน่จะยิงพี่ไหลน้องยากว่ะ
โอ้ชิตแล้ว
ผมกำลังหาระเบิดอยู่เนี่ย ไม่มีเลยวะ
What's up here?
เฮ้ยมีแล้วอันนึง ระเบิด flare
เมื่อกี้ยิงกรอบ
late game
ยิงจนเกาะแดงเลยกู
late game Peacekeeper ดีกว่าทั้งนั้น Wingman ไม่น่าได้ผลละ
นี่แกมาจากข้างในนู้นทางนู้น
late game Peacekeeper ดีกว่า โอเค
ตั้งก่อมันมีแรมพาด
ใช่มันมีชีล่า
Laying fences.
เฮ้ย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 
อ้อมหลังเหรอ
มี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 
เฮ้ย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 
ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เราแล้วใกล้เราแล้ว
เอาระเบิด flare แป๊บ
แล้ว
ไม่ใช่ระเบิดไฟ
แฟนไหนวะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยมันมันมันเปิดประตูเข้ามาเล่นแล้ว
โอเคเน็ตค้ำไว้
ผมว่าเฮ้ยชิด
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ลงมาแล้ว
ลงมา
โดนเผาวะ
ไวคิลลี่ไวคิลลี่ ได้ยินเสียงมันโดนเผาเลย
เจ็ด
มันโดนเผามันโดนเผา เฮ้ยระวังน้ำตาโอ้โหโดนอีก
ตีอื่นยิงตีอื่นยิงอยู่
ไปว่าอะไรวะ
ตาชาร์จโล่ ไอ้มันชาร์จ
ระวังหลังระวังหลังเข้ามาเข้ามา
ก็แตก ใครวะนั่น ก็แตกมาเลยก็แตกทุกคน
ล่วง
ตายอีกตัวหนึ่งก่อแตก
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูคนนึง
ตัวหนึ่งลง
ออกมาจากโดน กอแดง
ผม play safe ก่อนนะ
อ่าฮะ
อยู่นี่อยู่นี่
ให้กูบังมันให้กูบังมัน
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยมันน็อกมันน็อกสองเงี้ยน่ะ
ใช่ มีระเบิดปะสักทีดิในเนี้ยตรงเนี้ยหลังเนี้ยเลย
ผมชาร์จเลย
เจ็ดสิบ
พอแต่แล้วพอแต่แล้ว
เอาไปสามห้า
โอ้ย
ตาย
ไปชุบตรง
ชุบด่วน
เหลือตัวซ้ายเหลือเหลือที่ซ้าย
The fence is complete.
ผมผมจะหาระเบิดผมจะผมหาระเบิดก่อนเก็บไว้ก่อน
ปั๊มเลือดเลย
เสียงตีนไม่คุ้นเลยเว้ย นี่นี่นี่ในนี่นี่ตรง
ดีนะยิงเกราะ
เฮ้ยเราต้องเล่นข้างบนเปล่า
แล้วแล้วกล่องมันหายไปไหนหมดอ่ะ
เราต้องเล่นข้างบนหรือเปล่า
แล้วกล่องมันหายไปไหนหมดอ่ะ ผมจะเอาชิว
มี Kraber แต่ยิงไม่แม่นว่ะ
เคเบิลเหรอ
มันยิงไม่เก่งนะเอาจริง
ผมลองเล่น
เฮ้ยผมเล่นก็ได้อะ
มันยิง snipe ไม่เก่งอะ
แต่วงแค่นี้แล้วนะแล้วแต่
เอามายิง
เหลือเขาวอตเดียวเนี่ย
ยิง
คือ
เราจะขอบเหรอ
quick scope
กระสุนพีทหมดว่ะ
ใช่ no scope
เราต้องขึ้นไหมเราต้องขึ้นไหมฮัลโหล เล่นข้างนอกดีกว่าไหม
เล่นด้านนอกเล่นด้านนอกใช่เล่นด้านนอก
อาจจะเป็นตี้นี้ก็ได้นะเว้ย
ไม่ไม่ตี้นี้มันมาแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ดิเออ
ตี้ไหน
ไม่ไม่ไม่ยังเหลือยังเหลือตี้อีกตี้หนึ่งใช่ตรงไอ้ตี้นั้นแหละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างบนหลังคานี่
เอา shield battery
อยู่หลังคา
อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา เออมันมันเร็วเร็วดิ
หลังคาบ้านเรา
อยู่ไหนกันเร็วเร็วเอาไม่ออกมา
ต้องอยู่ไหน
อยู่ข้างบน เราต้องเล่นข้างนอกวงมันปีบออกข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ต้องอยู่ไหนวะ
ใช่ขึ้นขึ้นไปละ
มันอยู่บนหลังคาแหละอยู่บนหลังคาขึ้นมาแล้ว
โอเค
มันอยู่ตรงนั้นน่าสุด
อยู่นี่
เอา
เอานั่งอยู่นิ่งๆโอ้โหแล้วผมยิงไม่โดนหัวด้วย
เอา โอโอ้แชมป์
โอ
แล้วผมยิงไม่โด
เฉยโ
้
น
อไอ้หนุ
อะไร
นั่งยืน่
ม
อะไรเนี่ย
วู้
ผมผมยิงโดนตัวไปเกาะแตกแล้วมัน
โอ้ จอขาวด้วยตอนนี้อะไรอ่ะ
นั่งโง่
อ๋อมันยืนนิ่งมัน
ๆนั่งโง่
เอ เอฟเค มันไม่อยู่
ๆผมน่าจะบัน
ไม่มันวิ่งวิ่งอยู่กูเห็น
ผม ผมผมน่าจะน่าจะบรรจงเล็งอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ quick scope เกราะแตก
โอ้เก็บไปเก้าตัว จบคลิปได้แล้วเบิ้งเนี่ยจบเลยเหี้ยจบคลิปเลยจบคลิปเลยกู
สามสามสาม เฉยเลย